เอาละครับมาพบกับผม NEKOSHI อีกครั้งนะกับอันนี้วันนี้ท่านผู้ชมทุกท่านจะถูกผมนำเอ้ยพูดไม่รู้เรื่องแล้วนำมาพบกับเกม Rhythm Heaven Fever ครับโอ้อ่านภาษาอังกฤษได้ชัดเจนมากเกมเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับจังหวะครับซึ่งเล่นในเครื่อง Wii นั่นเองแต่ผมเอามาเล่นใน Emulator แต่ไม่รู้มันจะแหลกหรือเปล่า Press A and B ฮะโอเค มาดูกันว่าโอ้โหกระตุกเป็นน้ำเลยทีเดียวโอเค ไหลเป็นน้ำนี้จะเล่นอยู่ดีไงมาดูกันว่าท่านเนโกชิผู้นี้ก็จะ ไปได้สักกี่น้ำครับ อาจจะจริงอาจจะหมดหมดตั้งแต่สองน้ำทุย พูดอะไรไม่รู้เรื่องไงก็มาเล่นกันเลยดีกว่า What เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ อ่ะเสียงอะไรเมื่อกี้ถ้าเกิดดังก็ต้องขอโทษนะตอนนี้มีการ practice นะครับสวัสดีฉันชื่อลิงนะ สวัสดีทุกคน Welcome to the first ก็คือเป็น rhythm game อันแรกนะคือ Hole in One นะจ๊ะ เกมนี้คุณต้องกดแต่ A นะครับโอเคไม่อ่านได้ไหมก็ skip practice กดลบกด เป็นว่าเราไปสดกันเลยดีกว่าเอามีจังหวะไปแล้ว เอ้ย งานละมันละ กูมันละเฮีย ตึบ เฮ้ย เอา เฮ้ยใครว่าผมกากผมไม่รู้นะผมกากจริงๆอะ นี่ พี่เนโกชิแม่งโหด นี่ เฮ้ยชอบเกมนี้ว่ะเริ่มจะติดแล้ว เพลงก็มันนะ เออถ้าเกิดจังหวะนี้ก็ผมก็สบายนะจริงๆอ้าวเฮ้ย ไอ้เจ๊กระโดดเลย เฮ้ยเฮ้ยมันว่ะ โอเคอะเริ่มจะเป็นน้ำไหลเป็นน้ำจริงไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำเอ้ย hole in one เล่นแบบนี้ปังยานี่ hole in one ปังกระจายอะ ไอ้ เตียด ขากูทำเฮ้ยกูมิดเลย นี่ เริ่มจะมันเนี่ย นี่ถ้าจะกระตุกนิดหน่อยก็ต้องขอโทษนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ emulator ไอ้เชี่ย ไม่ทัน ไอ้บ้าเลย จะทันได้ไงเนี่ยไม่เคยซ้อม นี่ ไงล่ะ เกมนี้ก็ชื่อ Rhythm Fever อย่างที่บอกนะเกมใน Wii ก็คือเราต้องกดตามจังหวะครับซึ่ง เขาเรียกว่า Family Game ก็ได้มั้ง Indie Game ด้วยแหละคือเล่นกันทั้งครอบครัวครับจะมีระบบที่เล่นได้สองคนด้วย แต่ถ้าผมมาเล่นใน Wii อะเอ้ย Emulator เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบแบบนี้จะผ่านไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว saving เนี่ย Simian Feedback ลิงสุดยอดมาก แต่ก็ดีเอา what <laughs> เล่นตั้งนาน That was a great swing อ่ะเล่นตั้งนานได้แค่โอเคก็แค่เล่นไปต่อจะได้ด่านใหม่ใช่ไหม ได้แต้มมาแต้มแต้มได้หกสิบห้า เล่นตั้งนาน โอเคได้ด่านใหม่ The cafe is now open นะบาริสต้าคนชงกาแฟเขาอยากเจอคุณมากเลย ตอนนี้ วิ Screwbot Factory เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคาเฟ่ดีกว่าไหมไปไงวะเนี่ยอ๋อ เอาเป็นว่าไป เอาละฮะมาต่ออีกสักเกมแล้วกันเพราะว่าดูท่าทางจะสนุกสนานนะผมก็ผมก็สนุกกับเกมนี้นะฮะ <coughs> มา สำหรับในนี้คือ Screwbot Factory เนี่ยฮะก็มาดูกันว่าเล่นกันยังไงผมก็ไม่รู้เนี่ย แต่ว่าเรามาดู practice กันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวมันจะซ้ำรอยเดิมแล้วเล่นไม่เป็นนั่นเอง ยินดีต้อนรับสู่ Factory Floor นะชั้นของ Factory งานของนายคือสกรูหัวหุ่นยนต์ลงไปนะ กด A กับ B พร้อมกันเพื่อ นี่เหรอ ตึดอ๋อมันหลวมไปฮะต้องเพื่อนั่นเอาเชี่ย ตึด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 อี นี่ ต้องจับจังหวะฮะ เอาแน่นไปอีก เอ้ย ยากว่ะ โอ้แน่นเกินไป ตืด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 เปาะตืด อะแตก เชี่ยกูจะทำเป็นไหมเนี่ย เฮ้ย ยากเกินเลยนี้ อ๋อ ตืด นี่ เริ่มจะมันครับ success อ่าโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาเลยฮะนี่คือของจริงเนี่ย มาตืดตืดตืดโป๊ะ เอ้าหลวมไปฮะตืดตืดตืด อีนี่ นี่โคตรแม่นอะตอนนี้ มือทอง เอ้า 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 นี่ เอาแตก นี่ นี่มันจะเสียนะ ไอ้เรื่องนั้นจับจังหวะแล้วเราจะตืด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 นะ ตืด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 เอา ตืดตืดตืด ตืดตืดเอา ตืดเหี้ย ตืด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  ตืดตืดตืดแหละ ยากเกิน จะบอกว่ายากจริงอะใครอยากเล่นก็ลองไปหาซื้อเล่นอุ้ย ใครจะไปซื้อเล่นไงเอ้ยซื้อเล่นก็ดีอะน่าหนุกดีแต่ผมไม่มีตังค์ซื้อหรอกครับ <laughs> คืออีนาวครับรับรองไม่ผ่านแน่นอนเอาโอเคผ่านได้เหรอเนี่ย เล่นกากเกียร์นี้ก็ผ่านได้โอ้โหโอเคเล่นอีกแล้วอีกอีกสักเพลงครับ โอเคอีกสักเพลงเราจะได้จบกับการเล่น อะไรงี่เง่างี่เง่าทำเล่นไปเรื่อยครับโอเค โอเคอีกสักด่านแล้วกัน ซีซอฮะซีซอนี่คืออะไร เงิม มาดูกัน เฮ้ย นานุก นานุกซีซอนี่คือม้าม้าเขาเรียกว่าอะไรไม้ไม้ไม้อะไรวะไม้กระโดดเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกไม้อะไรวะ คิดไม่ออกครับไม่ว่าเขาเรียกซีซอผมบ้านผมเรียกซีซอ <laughs> At the moment you land ให้อ๋อตอนที่คุณตกแล้วให้คุณกด A มาลองดู ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อี อู อูอีอู เย็ดง่ายอันนี้ง่ายกว่าเมื่อกี้อ่ะนี่ดูดีโอเค บางทีอาจจะเครื่องติดไปอีกสักเพลงก็ได้ซ้ำนะเพลงนี้ยังดูดีอ่ะตึ๊ด ตึ๊ดดู อ๋อ อุ้ย advance advance นะคุณ เฮีย advance ไปแล้ว โอเคฮะนี่ยังเป็นการฝึกอยู่ครับ fail ได้นะเอาอย่าบอกแล้วเอาจริงแล้ว ถามไหมเนี่ยว่าพร้อมหรือยัง ไอ้รูปเกาลัดนี่อีอู อู นี่ นี่ ง่ายอะ นี่ ไอ้เหี้ยอะไรเมื่อกี้ ไอ้ ไอ้ ติดลมนะตอนนี้ เอ้าหัวหัวแตกอี เดี๋ยวเราจะสู้ผมได้เหรอ นี่ เพลงนี้คนเร็วอ่ะเอ้า ใจเย็นเพลง จังหวะแม่งโคตรล็อก อ้าวเพลงดับไปแล้วรู้สึกว่าจะเป็นการ render เพลงไม่ทัน ไอ้เชี่ยไม่มี ทำนองกูจะแล้วยังไง อ่านเลย ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่มีทำนองแล้วผมจะเล่นยังไงครับเนี่ยโอ้ อยู่ดีคือเพลงมัน render ค้างเองครับสำหรับ Emulator V ก็มีปัญหานี้บ่อยนะคือเสียงถ้าเกิดจำกันได้ก็ในจูในจูออนนะฮะก็จะมีเสียงวีวีนั่นเองก็คือมันเกิดอาการ render ไม่ทันนะครับก็ ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกัน เป็นที่เครื่องผมเองนะเครื่องผมกากครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาอยากเล่น ก็ โอเค Unlock Endless Game ครับดูว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังไว้เล่นต่อไปอะไร Double Date เฮ้ยเจ้าไหวไหมเนี่ยเสียงเริ่มกระตุกแล้ว เอาละฮะกลับมากับช่วงสุดท้ายของเกมนี้ถ้าต้องแบ่งมันเป็นช่วงๆก็เพราะว่ามันเป็นหมีแพนด้าครับทุย เพราะว่าไอการอัดวิดีโอมันทำให้เสียงก็หายไปก็จะ Double Date yeah Double Date ฮะก็มันคืออะไร Double Date คือเดทคู่เอง ตัวอะไรเนี่ย หมูเนี่ย สวัสดี มนุษย์ ได้ยินไหมฉันมีเดทอะ สักครู่เนี่ย ฉันจะถามอะไรหน่อยขอช่วยช่วยอะไรได้ไหม เอ่อถ้าเกิดมีลูกบอลอะไรมาอันนี้คุณช่วยเตะมันได้นะ เฮ้ยเพลงมาแล้วฮะ <laughs> อ๋อมันจะเดทกันคือลูกบอลวิ่งมาช่วย <laughs> เดี๋ยวรู้เลยเพลงนี้ เอ้าเตะไงวะเนี่ย เตะยังไงก็ก้าวข่าวไปเตะไม่ใช่นั่งเล่นเกม <laughs> ดูแม่งทำหน้าดูทำหน้า คือจะไม่ค่อยตรงจังหวะนะเอาใหม่ ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ว่ากดช้าไปอะ นี่แต่เลยฮะ เตะขาเดียวนั่งเตะด้วย โคตรแรงเยอะ ผมเริ่มจะจำจังหวะได้แล้ว นี่ตบมือตบมือ นี่เนโกชิที่ช่างเมพจริงๆไอ้ฉันเจอลูกบาสเกตบอลเนี่ย บาสเกตบอลต้องทำไงครับ จะบอกว่าเตะเลย ยิ่งใหญ่แล้วเตะลูก ตึกตึกตึก โอเค ไอ้ยากยากบาสเกตบอลยากขึ้นเตะบาสเกตบอลจริงด้วย ได้ดังใจเลยจริง เบเกอร์สั่งได้ดังใจเตะลูกบาสก็ได้อะ ยังไงอันนี้อันนี้คือเร็วไปเลยฮะถ้าเกิดช้ามันจะมันจะเด้งใส่หัวไอ้ห่านนี่เอ้ยไอ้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 หนู เร็วตลอดเลยเนี่ยประสาทไวอย่างงี้เลยฮะคนประสาทไวนะ นี่มาแล้วสเต็ปเริ่มจะมา <laughs> เฮ้ยผมไม่ได้ขำอะไรเลยผมขำตรงที่มันนั่งเตะมัน มันมีแรงนะ เฮ้ยฟุตบอลเนี่ย อะไรเนี่ย มันเด้งอ๋อเด้งไปเด้งมาตึงตึงตึง เฮ้ยแม่งยากว่ะอันนี้อันนี้อันนี้เกมยากจริงเกมนี้ยากจริง ไอ้ยากจริงยากจริงยอมรับเลยเกมบ้านี่ ตึกตึก นี่ ดูดีดูดี ตึกตึกตึกไอ้ชะ โอเคผมฮาเลยของผมเนี่ย โอเค ผมแกล้งทำเป็นเตะวืดเป็นงั้นเลยครับปกติเล่นเราเล่นจริงๆก็เตะวืดเตะว่าเตะว่าวเงี้ยเล่นกีฬาไม่ใช่เรื่องของเราจริงๆฮะเล่นไม่ไหวออนแอร์กำ เอาละ ของจริงมาแล้วฮะ จริงกล่องกลางกล่องยังกับการ์ตูนญี่ปุ่น ก็เกมนี้มันเกมญี่ปุ่น นี่แต่มันเด่นจริงด้วย <laughs> เพลงมันเยอะ เพลงแม่งใช่มาก หน้าแดงอะไรครับคุณหน้าแดงอะไร <laughs> ดูหน้าไอ้พวกตัว มันคือจริงมันคือตัวอะไรผมอยากรู้มันคือ เอ้าวืด วืด นี่คิดว่าเราเป็นใคร ตึกตึกตุก นี่ <laughs> ใช่ มันตลกอะ เอาขากู เอาขา ขา เอาโอ้โห เอามืดแล้ว นี่ ไม่ยังไม่เราประสบการณ์สอนคนไง เอา นี่ยังได้อยู่ <laughs> นี่ยังได้อยู่ อ๋อต้องรอให้มันมาถึงเขาอะโอเค เอากำ อะไรวะเนี่ย นี่กระโดดตบ แล้วเพลงก็หายไปครึ่งเพลง เนื่องจาก render ก็เหรอ ปะโถ ไม่หนุกเลย โอ้ แบบนี้ก็สบายดีครับ ทำหน้า love ๆใส่กันทำไม อ๋อ เป็น double date นะ โอเค <coughs> โอเค ได้โอเค โอ้ เล่นยังไงก็ได้โอเค โอเคฮะ โอเค โอเคก็โอเคครับ นี่ มา ต้อง แต่งี้ต้องต่ออีกสักหน่อยครับ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้